คมชัดลึกที่สุดในโลก เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังที่ผมบอกว่า ใครอย่าได้คิดทำเทียม เนี่ย ใครจะได้มาหลอกคน ช่องนี้ทำบุญให้หลวงพ่อ เนี่ยอย่าให้ใครมาหลอกหลอกหลอกเพื่อนผมเนี่ยอย่าให้ใครมาหลอก ให้เสียสตังค์ พระสมเด็จวัดระฆัง หลอกกันไม่ได้อีกแล้ว เนี่ย หลอกกันไม่ได้อีกแล้วพระสมเด็จวัดระฆังดูลีลาเส้น เส้นฐานทั้งสามชั้นเนี่ย เนี่ย ฐานหมอนปลายเชิญก่อนขึ้นบน ฐานสองตัวไหนลักษณะคมฝาน ตรงกลางคมฝานปาดลง เนี่ย ช่วงปลายเป็นมุมสิงเนี่ยเป็นมุมสิงแหลมเนี่ย ไม่ได้เป็นเป็นแหลมเป็นมองเห็นชัดๆเป็นขาสิงเป็นพระใหม่ ไม่ใช่วัดระฆังแล้วครับให้ระวัง พระยุคโบราณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีเนื้อละลายไปหมดแล้ว เนื้อละลายไปหมดแล้วพระสมเด็จวัดระฆัง ขอให้จำเถอะ เนื้อละลายไปหมดแล้ว แล้วก็คมชัดลึกที่สุดเนี่ย ฐานทั้งสามชั้นเนี่ยคมชัดลึก พิมพ์ชัดลึก เข่าซ้ายนูนเด่นเพื่อดูเข่าซ้ายดิ ที่ในตำราท่านบรมครูท่านอาจารย์เตรียมประวายเขียนไว้เลย เข่าซ้ายนูนเด่นเป็นที่สุด สาเหตุเพราะเส้นชายจีวรอะ จากข้อมือเพื่อดูข้อมือดิ จากข้อมือเส้นชายจีวรพาดผ่าน เบาๆมายังเข่าซ้าย ทำให้เข่าซ้ายนูนเด่น นี่คือเป็นเอกลักษณ์ ขั้นสูงสุดเลยผมพูดเลยขั้นสูงสุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยยังไม่มีใครเอามาถ่ายและมา อธิบายอย่างนี้เลยผมรับประกันได้เลย เนี่ย รับประกันได้เลยเพื่อนเนี่ย ช่องนี้ทำบุญให้สมเด็จอาจารย์โตเนี่ย รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น คล้ายๆผิวคนแก่ๆมีบนพื้นผิวด้านล่างส่วนด้านล่างอะ นั่นแหละวิ่งเป็นวิ่งเส้นวิ่งไฟกันไปไฟกันมาไม่เป็นเส้นตรงเหมือนผิวคนแก่ มีที่เดียวในพระสมเด็จวัดระฆัง ผมฟันธงล้านครั้งเลย มีที่เดียวในวัดระฆังเท่านั้นเอง เป็นทีเด็ดขั้นสูงสุดนะเพื่อน ทีเด็ดขั้นสูงสุด นี่แหละเป็นใบประกันขั้นสูงสุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย เป็นใบประกันขั้นสูงสุด ผมพูดย้ำเลยเนี่ยเพื่อนดูเลย ริ้วร่องรอยอันนี้คือขั้นสูงสุดเลย เนี่ยขั้นสูงสุด เนี่ยผมบอกว่า ริ้วร่องรอยอันนี้สิบล้านเนี่ยค่าดู ค่าดูต้องสิบล้าน ไม่ได้เกิดทุกองค์ ไม่ได้มีเหลือทุกองค์ หาดูยากที่สุดในโลก นี่ผมฟันธงเลยเนี่ยเนี่ยบริเวณขอบบนเนี่ยขอบบนก็มีริ้วร่องรอยเนี่ย เนี่ยริ้วร่องรอยตัวเนี้ย เนี่ยวิ่งไฟกันไปกันมาเหมือน เนี่ยเหมือนผิวคนแก่ๆ เนี่ยให้เพื่อนดูเหมือนผิวคนแก่ๆมีที่วัดระฆังที่เดียว เพื่อน นี่เป็นทีเด็ด ขั้นสูงสุด ผมจะปล่อย เอาทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังที่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนที่เพื่อนได้เห็นมา เนี่ยแต่เราไม่ไปยุ่งเราไม่ยุ่งที่อื่น เนี่ยเราไม่ยุ่งที่อื่น เพราะว่าช่องเรามีองค์เดียวเท่านั้นเอง มีไม่เยอะ มีองค์เดียว พูดองค์เดียว ขอบคุณเพื่อนจริงๆนะสองร้อยกว่าท่านเนี่ย ลงคลิปเพื่อนก็กลับเข้ามาดูกัน มาดูมาดูซ้ำอ่ะไม่เบื่อ ไม่เบื่อวัดระฆังอ่ะไม่เบื่อ อย่าเบื่อเลยเพื่อนวัดระฆังเพราะว่าไม่มีใครเอามาให้ดูอ่ะ เนี่ยไม่มีใครให้มาดู อย่าเบื่อวัดระฆังให้จำให้จำแล้วก็ไปหา เผื่อเจอไปหาเผื่อเจอเท่านั้นเอง เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องเสียสองร้อย เนี่ยอย่าได้เสียสองร้อยกันอีกเลย สองร้อยห้าร้อยพันสองเนี่ย เนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียสตังค์ เนี่ย ในพระสมเด็จวัดระฆังแล้วจะได้ไม่ต้องเสียสตังค์อีกเพื่อนๆ เนี่ยเอาไว้ชัดที่สุดเพื่อนในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นี่แหละผมเอาไว้ชัดที่สุด ผมรับประกันเลยเพื่อน ไม่เจอที่ไหนมาให้ดูอย่างนี้ดังเด็ดขาด ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ย ไม่ได้โม้แต่ว่าพูดความจริงอ่ะ เนี่ย เนี่ยให้เพื่อนให้เพื่อนมาดูกัน ให้เพื่อนไม่เสียรู้คน แล้วก็อาจโชคดี อาจโชคดีเจอวัดระฆัง เนี่ย อาจโชคดีเจอวัดระฆัง เนี่ย ทีเด็ดขั้นสูงสุดเลยเพื่อน วัดระฆัง ขอเพื่อนผมโชคดี